สวัสดีเพื่อนเพื่อน พบกับผม ช่องสถานี BTS สะพานตากสินกับ วุฒิศรีสะอาดทาง YouTube Channel ก็ ริว ลูก แบบ นั่ง รถไฟฟ้าสายสีลม จากขึ้นสถานีสุรศักดิ์ จะลงสถานีสะพานตากสินครับก็ ประกาศช่วง เช้ามืดหน่อยครับก็ผมขึ้นเจน ตีสามตีสี่ครับ ก็เป็นอะไรบ้างเราติดตามช่องผม ทาง ช่องสถานี BTS สะพานตากสินกับวุฒิศรีสะอาดทาง YouTube Channel ครับ เนี่ยครับก็ แห่งที่เส้นทางรถไฟฟ้า BTS ครับก็ เออรถไฟฟ้าทุกสายครับ ก็ที่ มีเขาแจ้ง มาก็ เออรถไฟฟ้า เออ สาย ตลอดเนี่ยละยี่สิบบาทครับ ก็เริ่ม ประจำวันที่ยี่สิบห้าครับก็วันนี้ครับ โอ้เสียงรถไฟฟ้า BTS ครับ ก็ไม่เป็นไรครับก็รอขบวนต่อไปครับก็ ไปวิ่ง สาย ทุกวันครับ ก็ เออผม ขึ้นจากสุรศักดิ์ไปตกลง สะพานตากสินครับ ก็ เคยเอเพื่อนเพื่อนก็ เคยติดตาม เคยเคยดูครับก็ที่ ผมเอผมเอเอยังเคย ขึ้นรถไฟฟ้า BTS เอ ยังไม่เคยครับแต่แต่ นานแล้วครับก็วันวันแต่สองปีผมเคยขึ้นรถไฟฟ้า BTS แล้วครับ ขึ้นสถานีสุรศักดิ์จะลง สถานีตลาดพลูครับ ก็ ก็เดี๋ยวผมไปซื้อไอ้ ซองตัวครับก็สุรศักดิ์จะลง สถานีสถานีสะพานตากสินครับก็ผมใช้บัตรพิการครับ ก็ราคาละยี่สิบห้าบาทครับ วันไอ้วันที่ยี่สิบห้า สิงหาคมวันนี้ครับ นี่ครับก็ผมใช้บัตรพิการครับ ก็ ใช้บัตรพิการก็บัตรขึ้นฟรีครับใช้บัตรสีเขียวนะครับก็ เอรถไฟฟ้าสาย สี สีเหลืองเหมือนกันครับก็ใช้บัตรพิการนี่ครับไอ้บัตรสีเหลืองก็รถไฟฟ้าสายสีชมพูไอ้ บัตรแบบนี้เหรอครับสาย สีสีชมพูครับก็ ก็วันนี้วันจันทร์ครับก็ เด็กนักเรียน ก็ไปโรงเรียนนะหรือคนไปทำงานครับโอเจียงรถไฟฟ้า BTS มาก ก็ขึ้นชานชาลาที่ สามก่อนครับ นี่ครับก็ช่วงเช้า จะประกาศนิดหน่อยครับ ก็ ที่ ที่ผมเคยนั่งไอ้รถไฟฟ้า BTS เออนั่งครับก็ เลยนั่งไอ้รถไฟฟ้าหรือยังไงก็ ผมเคยขึ้นรถไฟฟ้า เอ็ม นาทีเหมือนกันเคยขึ้นแล้วครับเรือรถไฟรถไฟฟ้า เอมอลิง เคยขึ้นเหมือนกันแล้วครับก็รถไฟรถไฟฟ้าสายซิลเวอร์เหมือนกันครับ ก็ เคยขึ้นมาแล้วครับ ก็ เเดี๋ยวใน ไปไปทาไอ ไป ต้นเดือนกันยายนแล้วครับก็ เอ ก็ใกล้เดือน กันยายนแล้ว ก็ที่ เด็กนักเรียนช่วงปิดเทอม คาบที่หนึ่งครับ ก็ เอใกล้นะไอใกล้นานที่ทิมแล้ว ในเดือนตุลาคมครับ ก็ที่ ที่ที่ถมไทยทุกวันที่สถานีสะพานตากสินครับก็ เอ ก็ไอ ในนั่งเคย ช่องผมมั่งครับหรือเฟซไอเคยดูเฟซ ผมครับนะครับก็ที่ ไอที่ผมไทยรถไฟฟ้าติดเทุกวันครับก็ที่ เคยดูช่องผมไปแล้วครับ โอ้รถเรามามาครับ E M U ขีด B B อะไรเอ่ยครับ E M U ขีด V ตามหมายเลข หนึ่งแปด เก้าแปดครับ หมายเลขขบวนรถที่เก้าสิบแปดครับ ก็ใน รถไฟฟ้า ไอ ราคา พิเศษละยี่สิบบาทครับ ก็ทุกสายครับรถไฟฟ้าสายสีแดงเหมือนกันครับ รถไอ รถไฟฟ้าสาย สีเหลืองมีครับ หรือรถไฟฟ้าสาย สีชมพูเหมือนกันหมด เหมือนกันหมดครับ เดี๋ยวผมหาที่นั่งก่อนครับ รถออกพอดีครับ ก็ทางงานสถานีต่อไปสะพานตากสินครับ
สถานีต่อไป สะพานตากสิน Next station สะพานตากสิน
โอ้รถสมาครับ ก็ไอ ก็หลายเดือนแล้วก็ผมช่วยกับป้าเขาแล้วครับก็ผมก็ได้ทำร้านรับซื้อของเก่าครับ ก็ไอรถไฟฟ้า BTS มีแอร์เว้ยครับ ไอรถไฟฟ้าสาย เอ็ม สายสี สีน้ำเงินเหมือนกันครับ ก็ทุกทุกสายครับ ใกล้ถึงสะพานตากสินแล้วนะครับ
สะพานตากสิน
เดี๋ยวผมขอลงก่อนครับ แกยิ้มเจียมเลยครับ
Attention please. This train is for บางหว้า
นี่ครับ ก็ ก็สิ้นสุดแค่นี้ก่อนครับ ก็เลยรถไฟฟ้า ออกจากสถานีสะพานตากสินแล้ว ข้างหน้าสถานีต่อไป ธนบุรีต่อเชื่อมรถไฟฟ้าสายสีทองได้ สถานี วงเวียนใหญ่ โพธินิตตลาดโพต่อเชื่อมใน รถด่วนพิเศษ วี อาร์ ที ทีได้ พุทธการ ต่อเชื่อมในรถไฟ รถไฟสายวงเวียนใหญ่มหาชัย ถึงไปทางสถานี บางหว้าครับ สิ้นดวงขอให้นานก่อนครับ ทำอะไรทำที่ไหนกดช่องสถานี BTS สะพานตากสินกับวุฒิ ศรีสะอาด ทาง YouTube Channel ยินดีลาก่อนสวัสดีครับ